이어서 리브 샌드 박스와 아프리카 프릭스 의 키 플레이어들 만나보겠습니다.
นั่นนะ บอกอีกทีนะมันเป็นงานแข่ง Wild Rift Championship Korea นะครับ Wild Rift Championship Korea เป็นรอบ Pre นะครับ
역시 성공의 허 리 mid laner 선수들 이 오 늘 중요한 역할을 해줘야 할 것 같아 요.
Pre-season เตรียมก่อนเข้าซีซั่นจริงของ 2020 ของเขานะครับ แล้วเป็นรอบ Invitation ด้วยคือไม่ได้มีการแข่งแบบปกติที่ให้มาลงสมัครนะเรียกมาเลยนะครับเรียกมาแข่งเลยนั่นเองครับ อันนี้มันจะเจอกับทางด้านของ Rift Sandbox กับ AF นะครับ AF ก็คือ Afreeca Freecs นั่นแหละ Afreeca Freecs น่าจะเป็นทีมที่ได้สปอนมาจากเขาเรียกช่อง Afreeca รู้จักเนาะเป็นช่องไลฟ์คล้ายๆไลฟ์ของเกาหลีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะผมก็เคยแวบๆไปดูแต่มันใช้ยากอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปใช้หรอกนะครับแล้วก็มี Rift Sandbox เรารู้จักอยู่แล้วมันมาจาก LCK ไอ้ Rift Sandbox เนี่ยมันก็มี player เก่าๆ player ย้ายไปย้ายมาหมดสัญญาแล้วก็ย้ายทีมไปมาจากหลายๆทีมใหญ่ๆ
고요. 첫 번째 매 치 3위 결정 전이 준 비 되어 있 다고 합니다.
แต่ว่าใน Wild Rift เหมือนเขาจะมีเป้าว่า ตั้ง player ใหม่เลยอ่ะ
아프리카
ดังนั้น player ที่เราจะเห็นในนี้
3위 결 정 전
มันจะเป็น player ใหม่เลย
바로 만나 보시죠.
ไม่ใช่ player จาก LCK เลยครับแต่ว่าเป็นทีมจาก LCK เหมือนเดิมสปอนเซอร์เหมือนเดิมเป๊ะเลย เนาะ ก็ intro กันนี้หน่อยสำหรับทางเกาหลีอะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เข้าหน้าแข่งละมั้งเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะดึงแม่งเลยแล้วกันแต่เวลาแต่ก็ทำสวยนะ นี่เวทีอ่ะดูสักหน่อยนะเวที เขาก็จัดที่สนามเดียวกับ LCK แหละครับที่นั่นแหละ เหมือนกันเป๊ะเลย เนาะ อันนี้เขาจะเป็นการแข่งกันแบบ
네, 시 청 자 여러 분 안녕하 십니까?
Best of Five นะรอบนี้รู้สึกจะเป็น Best of Five นะครับใครชนะ3 เกมก่อน
WCK 2022 프리시즌 인비테이셔널
คนนั้นก็ชนะไปเลย
오늘 3, 4위전과 결 승전 경기로 인사드립니다.
นะครับ
진행을 맡은 캐스터 이동진입니다. 자, 오늘도 역시 도움 말씀에 우리 김동진 해설, 박진현 해설 모셨습니다. 안녕하세 요.
อันนี้ก็เป็นในส่วนของ
네, 안 녕하세 요. 네, 안녕하세요.
นักพากย์ของเกาหลีครับผมก็ไม่รู้จักหรอก
안녕하 세 요. 반갑 습니다. 네, 어제 있 었던 4 강전 경기 롤스터 와이와 P1이 결 승에 진출 을 했고
ก็ เห็นบ้างอะไรบ้างสไตล์เกาหลีเขาจะพากย์ไม่เหมือนอเมริกาไม่เหมือนไทยเลยครับเขาจะแบบว่า อารมณ์แบบใช้นักพากย์3 คนเลยเสร็จแล้วก็
리브 샌드박스 와 아프리카 프릭스가 이제 3, 4위전을 치를
ลงเล้งมากเลย คือแบบเวลาพากย์อ่ะเวลานัวคือทุกคนแม่งนัวหมดเลยอ่ะนัวแบบคุณไม่ต้องไปฟังเลยว่าเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
시간이 됐습니다. 완패를 당했죠.
มันรู้แต่อารมณ์อย่างเดียวคืออารมณ์เข้าคือเข้าเละเทะไปเลยอ่ะนะประมาณนี้ครับ
한두 번쯤은 롤스터와이의 허를 찌를 수도 있.
อ่ะผมขอดึงมาดูในส่วนของ หน้า player เลย player 5คนครับตั้งกล้องด้วยเพื่อให้รู้ว่าเล่นจริงไม่ smurf <laughs> มัน smurf ไม่ได้อยู่แล้วมันแข่งออฟไลน์ครับเป็นทีม Afreeca Freecs ผมงงอยู่อย่างหนึ่งทำไมเกาหลีชอบใช้คำว่า Freecs
개막전 경기에서
กวางดง Freecs อย่างเงี้ยผมก็เจอมา
경기가 미리 보는 결승일 수도 있다는 얘기를 할 정도로
ครับนะดูในส่วนของ
최근의 안정감
ผู้เล่น
좀
ทางด้านของ top lane อ่ะหรือที่เราเรียกใน Wild Rift ว่า solo lane นะครับผมก็ติด top lane เหมือนเดิม คือมารุนะครับ jungle คือเซคินะครับ เซกิเซคิอะไรก็เอาเหอะนะฮะส่วนทางด้านของ mid lane ครับ อ่านว่าอะไรชอยอาน่าอย่างนั้นอ่ะชอยอาหรือชอยนี่แหละอาจจะเป็นชอยกัน
못하게 됐는데
แล้วก็
3, 4위전에서
ชออาชัวแต่มันอาใหญ่อ่ะมันต้องตั้งใจตั้งมาให้เราเว้นคำพูดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวว่าอีกทีชอยอาหรือเปล่าแล้วก็อโลแบทเล่นเป็นตัวยิงอะโคแบทแล้วก็คนสุดท้ายชื่ออะไรวะมองไม่ทันช่างมันเดี๋ยวว่ากันอีกทีเป็น support นะครับเจอกับเกมนี้เจอ Rift Sandbox Liiv Sandbox น่าจะมีภาษีมากกว่าเปล่า ด้วยความที่ว่า ข้อมูลในวงการมามากกว่า อยู่มาใน LCK อาจจะมีประสบการณ์อาจจะมีอะไรมามากกว่าครับนะแต่ผมพยายามหาประวัติ player แล้วอ่ะไม่ค่อยจะมีก่อนหน้าปี 2019 เท่าไหร่ เหมือนเป็น player ที่ตั้งมาเพื่อเล่นทางนี้เลย นะครับ เหมือนกับเขาเกมนี้นี่ LSB อยู่ทางด้าน red side ครับไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ player นั่ง red side ซ้ายมือนั่ง blue side ขวามือนะครับแต่ว่าตารางเนี่ย blue side กับอยู่ซ้ายมือแล้ว red side อยู่ขวามือ มาถึงเขาก็เข้าสู่ draft pick and ban pick อ่ะ ทางด้านของ Liiv Sandbox ขวามือนะครับ red side เนี่ย top lane เขาเป็นโกลใช่ไหมตัวป่าก็คือคิรินะครับอิลูชันเล่นเป็น mage นะครับยูจินเล่นเป็น carry และบิดเล่นเป็น support อ่ะ มีการแบนขึ้นครับทางด้านของ Afreeca Freecs ครับแบนก่อน แบนเป็นในส่วนของแอด แล้วตามมาด้วย แบน แบรนด์นะ แบน support นะ แบนแอดใช่ไหม support แอดมันคือ support แอดไม่ใช่ carry นะแอดมันคือ support ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าแอดมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอใน Wild Rift ผมเล่นกี่ทีก็ไม่น่ากลัวนะไอตัวนี้มัน support ชัดๆครับมี slow กับ stun นะแอดแล้วก็ ยิงก็ช้า damage ต้นก็ลำบาก ใช้ mana ก็เปลืองฮะ skill 3ยิงนกก็เหมือนจะมีประโยชน์แต่ก็ไม่มีประโยชน์ฮะ บอกไม่ถูกเหมือนกันเลยไม่ได้มองว่าเป็น carry เป็น carry ที่ต้องเลี้ยงยาวอ่ะเลี้ยงจนถึง late game ถ้า late game แล้วของขึ้นได้อ่ะโอเค damage trade ได้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะสู้ไอ้พวกแบบไคซาไอ้พวกแบบเวนไอ้พวกแบบเคสลีนอะไรประมาณเนี้ยจริงจะไม่ไหวอยู่ดีอ่ะ นะครับแล้วก็แบนตัวที่3มาเป็นกากากาเหมือนหน้าของแอฟริกาฟิตส่วนทางด้านของ Liiv Sandbox ครับแบนมาโอ้แบนน่าสนใจ Liiv Sandbox แบนเหมือนแบนเป็นนะแบนแบบจีน มีการแบนในส่วนของเจสครับแล้วก็แบนในส่วนของคามิลครับแล้วก็แบนในส่วนของ เซตด้วยนะครับเซตมันต้องปิดอะเซตมันต้องปิดเพราะ patch ที่เขาเล่นอยู่อะ มันยังเซตมันยังเลวอยู่เซตมันยังเลวอยู่นะครับ แล้วก็คามิลด้วยนะคามิลนี่มันน่ารำคาญตรง Hextech Ultimatum ใช่ไหม ultimate ใช่ไหมครอบแล้วออกไม่ได้ฮะมีทางเดียวก็คือถีบอีคามิลออกไปนะแล้วก็ คามิลเป็นตัวที่ถ้าฟาร์ม late เก่ง นี่ครับ ทั้งที่โดน nerf เลยนะตอนที่ออกมาแรกๆนะ patch season แรกๆ season 2 season 1นะโคตรเก่งเลยคามิลนะครับ แล้วก็เจสครับถูกแบนออกไปเพราะเจสเนี่ยเอาจริงๆนะใน PC ก็เกลียดเจสนะครับใน Wild Rift ก็เกลียดเจสครับเพราะเจสเป็นตัวยืน top lane แล้วค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ damage จัดนะ scaling damage จัด mobility สูงครับมีข้อเสียข้อเดียวคือ tanker ไม่ได้มาก tanker ไม่ได้แต่กดดันเลนเอาเรื่องเลยแหละนะครับกดดันเลนเอาเรื่องเลย ในการเลือกตัวละครครับ ทางด้านของ Afreeca Freecs ครับเลือกก่อน เมื่อกี้เขาเลือกเป็นในตัวของฟิโอล่ามาใช่ไหม ฟิโอล่านี่ขึ้นชื่อเรื่องว่าสุดยอด duelist หรือว่าสุดยอด1-1ในเลนนะครับ หนึ่งตัวแล้ว แล้วก็มันก็จะต้องสลับกันถูกไหมก็เป็นทางด้านของ Liiv Sandbox เลือกในส่วนของทวิตเออไม่ใช่วารัสมา แล้วก็เลือกการเล่นมานะครับ แล้ว Liiv Sandbox ก็เลยเลือกซิกกับราคานมานะฮะ แล้วพอกลับมาทางด้าน Liiv Sandbox ก็เลยเลือกในส่วนของเทรดกับ Twisted Fate Twisted Fate นี่น่าจับตามองครับเป็นตัวละครที่ส่วนมากแล้วจะถูกปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง PC หรือว่าทาง Wild Rift เหตุผลเพราะอะไรครับการ jam gank ครับ jam gank ด้วย Destiny ครับหรือ Ultimate ครับมันเกินไป นะฮะมันเกินไปฮะ คือเวลามัน jam gank แล้วมันทำให้ fight เสียนะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วอีตัวนี้ passive มันครับอี Twisted Fate เนี่ย passive มันสามารถที่จะได้โบนัส โก จากการตี minion สะสมเงินได้คือมันจะเร่งเงินค่อนข้างเร็วนะครับแล้วเป็นตัวที่ยืนเลนได้ค่อนข้างดีเพราะเคลียร์ wave ดีครับเคลียร์ wave ดี นะครับมี Wild Card ในการเคลียร์ wave ออกเนี่ย มีการเลือกโอลาฟกับในส่วนของไดอาน่ามาสำหรับทางด้านของแอฟริกาฟีดไดอาน่าโอลาฟอ่ะ โอ้โหไดอาน่าโอลาฟฟิโอล่านี่ตัวล้วงเข้าในหมดเลยตัวล้วงเข้าในหมดเลยร่วมกับราคานด้วยนะครับราคานเป็นตัว support ที่ดีนะครับเป็นตัวที่เข้าด้วย Grand Entrance เข้าไปยกศัตรูใช่ไหมแกนถ้าปกติเขาจะใช้คำว่า Grand Entrance the Quickness เข้าไปยกแล้วก็ charm หมู่ แล้วก็ถ้าจำเป็นก็เขาเรียกว่า Battle Dance กลับมาหาเพื่อน Battle Dance เกาะมาที่เพื่อนนะครับได้ สังเกตครับว่าทาง Afreeca Freecs ไม่ได้เอาในส่วนของตัว carry มา มีการหยิบซิกมาถ้าบอกว่าซิกจะต้องเล่น meta นั้นอะ ซิกลงล่างอะซิกเป็น carry ประมาณนั้นอะซิกเป็นตัวยิงไปกับราคา ถ้าฟอร์มนี้แสดงว่า ดูจากตัวละครนะฟอร์มนี้เน้นดันหรือเปล่า หนึ่งเน้นดัน สองไม่เน้น wombo combo ครับเน้นการ duel เป็นตัวตัวเลยครับสังเกตโอลาฟ ฟิโอลาล้วงเละ ไม่สนใจอะไรว่าโอลาฟก็มีRagnarok ในการเปิด ultimate แล้วเคลียร์ไม่โดนซีซีอะไรนะฮะแต่ว่าต้องแลกมากับการโดน damage แรงขึ้นประมาณ 30 แต้มนะครับก็เข้าไปล้วงประมาณนั้น ในด้านของ Liiv Sandbox ครับเอามาในส่วนของ คาซิก คาซิกก็เป็นตัวป่าที่เข้า top tier นะ tier S นะ tier S นะแม้แต่เมืองนอกก็ยังยอมรับให้มันเป็น tier S นะครับเพราะว่า มันสามารถไต่ rank ได้ด้วยโซโล่นะ เพราะเป็นตัวที่ค่อนข้าง damage จัดเข้าออกไว gank ง่าย แต่ข้อเสียมีข้อเดียวฮะคาซิกเวลา late game แล้ว team fight ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ มีหน้าที่เก็บ squishy อย่างเดียวก็คือตัวนิ่มๆข้างหลัง ตัวที่มี value เยอะๆ แต่ว่าคาซิกเนี่ย ถ้าต้นเกมเขาทำดีแล้วอะ แม่งจะไหล ไหลแล้วมันปลายเกมมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้ามีเพื่อนมารับต่อนะครับเพราะว่าปลายเกมของดูจากตัวละครของ Liiv Sandbox ปลายเกมยังมีพวกตัวแบบ การเล่นมายืนแทงได้ มีเทสมายืนแทงได้ประมาณนี้คาซิกก็คงทำหน้าที่ล้วงอย่างเดียวอะ แล้วก็ทางด้านของวิทเฟสเนี่ยเป็นตัวที่น่ารำคาญมากในการ jam jam warp jam gank เลย jam gank แบบเวลาคาซิกโผล่มาแล้วอาจจะเจอ Destiny ของทวิตเตอร์เฟสได้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าทางด้านของ Liiv Sandbox ที่มี AD Carry จริง ๆ กับทางด้าน Afreeca Freecs ที่ไม่มี AD Carry แต่เป็น เป็นซิกอะมาแทนอะมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าซิกก็มีข้อดีตรงที่ว่า skill ของซิกอะมันอัดป้อมไวมันเคลียร์เลนเร็วมันโซนนิ่งเยอะถูกไหมมันเป็นตัวที่โซนนิ่งเก่งมากนะแล้ว ultimate มันคือยิ่งแม่งใช้ skill มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งแรงขึ้นนะไอซิกเนี่ยนะ มันใครๆเจอมันก็รำคาญอ่ะธรรมดาเจอที่ mid lane ยังรำคาญเลยส่วนมากใน Wild Rift จะแบนทิ้งอ่ะจะแบนทิ้งเพราะตัวมันไม่ได้เยอะเลย ตัวไม่ได้เคาน์เตอร์เยอะขนาดนั้นครับ Satchel Charge ของเขาอ่ะไอปาระเบิดไดนาไมต์ไปวางอ่ะที่มันดีดตัวเองได้นั่นน่ะแหละตัวที่จะทลายป้อมได้เร็วมากๆเลย นะครับเพราะว่าถ้าป้อมมันเหลือเลือดน้อยๆ skill นี้มันจะแรงขึ้นอีก นะครับ ด้านบนเหมือนจะมีการปะทะกันเนาะ ถ้าเขาไม่ปะทะกันมากผมจะอธิบายนิดนึงครับในส่วนของด้านบนเป็นการเจอกันระหว่างโอลาฟครับเอาในส่วนของ Barrier Flash มาเจอกับการเล่นครับเอา Ignite Flash มาส่วนด้านของป่าครับเป็นฟิโอล่าป่านะครับเป็นฟิโอล่าป่าเอา Smite Flash มาครับแล้วก็คาซิกก็ Smite Flash เช่นกันครับ แล้วก็ในด้านของ mid lane ครับเป็นโอเลน่าครับเอา ไม่ใช่โอเลน่าขออภัยครับไดอาน่าครับไดอาน่าเอาในส่วนของ Barrier Flash มาเจอกับ Twisted Fate ที่เอา Exhaust Flash มานะครับเอา Exhaust Flash มานะ น่าสนใจแล้วก็อีกอย่างที่น่าสนใจของ Twisted Fate ก็คือในส่วนของ Mask ด้วย ในส่วนของไม่ใช่ Mask สิ rune อะ rune เนี่ยครับเอาตัวนี้มาเอาตีนติดปีกมานะฮะเอามายืนเลย แล้วก็ในส่วนของเลนล่างครับ carry ก็ต้องบอกว่าเป็นซิกครับที่เอา Heal Flash มาเจอกับทางด้านของวารัสที่เอา Heal Flash เช่นกันแล้วเล่นใน rune เป็นอาลี่ด้วยนะครับเป็นไอตัวอะไรวิญญาณแมวหรืออะไรสักอย่างครับอ้าวโดนครับแดน่า Twisted Fate ไล่ต่ออย่างนี้ คือ Twisted Fate ใน skill เขามันมี skill เร่งตีไวด้วยนะ มันก็จริงๆเมื่อก่อนเนี้ยเฟดเล่นเป็น AD ได้นะครับ แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยนิยมละ ในด้านของ support ครับ support มีในส่วนของลาคานครับลาคานเอา Ignite Flash มาเจอกับทางด้านของเทรสที่เอา Ignite Flash เช่นกัน แมท rune เหมือนกันนะเป็น rune tank นะครับเป็น rune ทางด้านของรีโซฟเหมือนกัน ผมอาจจะเรียกแบบสีเขียวเป็นรีโซฟอย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกับของ PC หน่อยนึงนะฮะ ในด้านของ item ไม่มีอะไรมากครับแต่เหมือนว่าไดอาน่ากลับไปซื้อเป็นส่วนของ Sheen ขึ้นมาก่อน1อันนะฮะและ Sheen แล้วขึ้น Long Sword อย่างนี้น่าจะขึ้น Trinity Force หรือเปล่าเพราะว่า Long Sword มันขึ้นเพจได้ นะครับ ในส่วนของตรงกลางไดอาน่าน่าจะปวดหัวนิดนึงในช่วงต้นเกมครับเพราะว่า Twisted Fate มันตอดนะฮะ มันตอดด้วย Wild Card อย่างนี้ นะแต่ว่าถ้าไดอาน่าเขาจริงๆไดอาน่าเขา5เขา6แล้วเขาก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับถ้า Crescent Strike แม่นๆเนี่ยเราจะสามารถ Lunar Rush ได้ 2-3 ทีเลยนะเพราะว่ามันมี mark ติดหัวอยู่ไง ใครที่เล่นไดอาน่าเก่งๆคือต้องใช้ Lunar Rush แบบต่อเนื่องได้นะครับ เพราะ Lunar Rush เนี่ยมันจะ reset ทันทีถ้าศัตรูที่ติด mark หัวจาก Crescent Strike อยู่มันก็จะเตะได้เตะ2ทีได้ติดๆเลยไม่ต้องไปนั่งรอ cooldown ในส่วนของราคานเหมือนจะวิ่งไป mid lane ครับ มันมีอยู่อย่างหนึ่งอะผมมีความรู้สึกว่าทางด้านของลีกเกาหลีอะเล่นไม่เร็วเท่าลีกจีนไม่เล่นเกมรุกเท่าลีกจีนลีกจีนนี่คือนาทีครึ่งหรือประมาณ2นาทีเนี่ยคือเปิดแล้วนะไดป้อมแล้วนะแต่เกาหลีนี่3นาทียังนั่งตี scatter อยู่ครับ ทางด้านฟิโอล่ามันตี scatter ครับ ออกจีนออกเพจออกจีนที่ฟอนต์แน่นอนครับถือในส่วนของ scan ward ไปด้วย คาซิกออกในส่วนของเจาะเล็กมาครับน่าจะขึ้นเป็นดัตเบดเพราะดัตเบดกับ item ของคาซิกอ่ะคาซิกอ่ะมันน่ากลัวเทเดเฟียเทเดเฟียคือ skill หนึ่ง skill หนึ่งที่เกี่ยวศัตรูเนี่ยน่าจะรู้จักมันเป็น skill ที่ถ้าเกิดศัตรูแม่งอยู่คนเดียวอ่ะไม่อยู่กับเพื่อนไม่อยู่กับ minion ไม่อยู่กับ turret เงี้ยจะโดนแรงมากเลยนะแล้วเราใช้กับดัตเบดที่ดัตเบดนี่คือถ้าเกิดศัตรูมองไม่เห็นคาซิกนะ ถ้าเกิดมองไม่เห็นนะแล้วมาโจมตีจะได้โบนัสเพิ่มอีกมันจะแรงมากๆเลย ตรงนี้ครับคาซิกได้ในส่วนของมังกรลมเสร็จครับแล้วพยายามที่จะมาแย่งในส่วนของลิพาโลครับแต่เหมือนกับฟิโอล่าไม่รอดครับแหมโดนทางด้านของกาเล่นครับยัด ultimate ใส่หน้าเข้าไปครับ แหม เจอในส่วนของดามิเซีย ล่วงครับล่วงง่ายๆอ่ะ คือฟิโอล่ามันเป็นตัวที่ไงถ้า dueling ตีกับตัวเขาเรียกว่า ตัว auto attack อะเก่งนะ แต่ถ้าเกิดเจอตัว skill อ่ะเจอตัว skill เจอตัว mage อ่ะฟิโอล่าจะลำบากเพราะว่า skill ของเธอพวก ลังพวกอะไรอ่ะมันจะไม่ได้ใช้หรอกแล้วตัวบางๆอย่างเงี้ย โดน burst ชุดเดียวก็ร่วงอ่ะนะร่วงง่ายๆครับ ส่วนหน้าโนลาฟที่อยู่ในส่วน top lane ครับออกมาน่าจะออก Black Cleaver เท่าที่ดูอ่ะนะครับมีออกทางด้านของKindle Gem มาแล้วก็ออกในส่วนของเพจมาอย่างนี้ เช่นเดียวกันกับทางด้านของกาเล่นนะกาเล่นก็จะออกคล้ายๆกันน่าจะแต่เอาจริงๆโอลาฟกาเล่นผมมองว่ากาเล่นดีกว่านะในการยืนเลนโอลาฟน่าจะไปเข้าป่ามากกว่าแล้วฟิโอล่ามาเข้าเลนมากกว่าฟิโอล่าสู้กับกาเล่นน่า จะไหวกว่านะครับเพราะว่าโอลาฟมันก็ได้แหละแต่การมันก็กดการเล่นไม่ลงหรอกเพราะการเล่นเนี่ยมันมี passive ที่ถ้ามันไม่ได้โจมตีมันไม่ได้อยู่ใน fight เนี่ยมันเด้งเลือดอยู่แล้วอ่ะมันสู้ๆแป๊บนึงมันก็มุดหัวเข้าไปใน bush ก็ยืนรีเลือดอย่างเงี้ยครับโอลาฟเข้ามาตีแรกมันก็ จัสติดหมุนใส่ใช่ไหม แล้วเวลาที่จะแลกกันจริงๆเนี่ยโอลาฟจะใช้ Reckless Swing ปาดหัวการเล่นลงไปเลยด้วย true damage อ่ะการเล่นก็อาจจะใช้ ultimate เหมือนกันนะฮะเลือดน้อยๆนี่ยิ่งโดนแรงนะ ultimate ของการเล่นนะดาเมเซียจัสติกเนี่ย แรงนะครับไม่ใช่เล่นๆครับ มีการปล่อยลิพโลครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมคาซิกถึงปล่อยไกลขนาดนี้ ปล่อยไกลมากนะเนี่ย พยายามดันเลนเข้าไปครับการเล่นก็ส่ง minion เหมือนกันนะ แล้วทางด้านของเทสกับทางด้านของวารัสมาจากเลนล่างเลยครับ ส่งทวิตเตอร์เฟสไปรับครับราคานมารอ gank อยู่ครับชนไปหนึ่งทีครับป้อมเหลือ400 300 200ครับแม่การเล่นได้เสร็จก็ถอยทันทีฮะปล่อยลิฟต์ครับพอใจแล้วครับยิง Piercing Arrow ไปหนึ่งทีครับ ทางด้านของราคานโยกมาตรงกลางมาหาฟิโอล่าครับทวิตเตอร์เฟสรีบลงมารับทันทีครับมาพร้อมการ์ดแดงฮะเคลียร์ minion ออกก่อนครับไม่น่า fight จังหวะนี้ ไดอาน่ามาปาดป้อมล่างครับ tier 1ป้อมล่างด้านของลิฟแซนบ็อกพังครับเท่ากับว่า 6 นาทีครับสกอร์0-1ครับทางด้านลิฟแซนบ็อกคิวนำไปก่อนนะแล้วก็ในด้านของป้อมครับเท่ากันเลย1-1แลกกันไปคือ tier 1ด้านบนของ AF ก็พัง tier 1ด้านล่างของลิฟแซนบ็อกก็พังครับ Piercing Arrow ไปครับทางด้านของไอ้ วารัตครับมีการออกในส่วนของมานามูลครับ รออัพเป็นมุรามานาแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราขึ้นมานามูลเลยมันเปลืองเงินอ่ะมันน่าจะออก tear ทิ้งไว้ให้มัน stack เยอะๆก่อนโอ้ยเจอ วอยเซาครับ เจอไม่ใช่วอยเซาวอยสไปครับ slow เข้าไปครับเมื่อกี้คาซิกมาตอดครับมีการปักหวาดไว้ที่ blue ของทางด้านฟิโอล่าครับฟิโอล่าเห็นแล้วตัดวอร์ดทิ้งฮะ พยายามที่จะเอา blue buff ครับไม่รู้จะโดนขโมยไหมคาซิกเหมือนพยายามจะ เอาขโมยฮะแต่ไม่เอาครับ วาดแตกไปมันก็ไม่น่าโดดเข้าไปฮะถ้าเขามารับเยอะมันเป็นเรื่อง การเล่นซื้อ Black Cleaver ได้แล้วก็ขึ้นในส่วนของกันเวทขึ้นมาหนึ่งครับ เตรียมขึ้นเหมือนจะขึ้นสปิริตวิเศษเลยวะแล้วอัพรองเท้าขึ้นมาเป็นเกาะกากอยอะ รองเท้าอัพนี้มันก็ดีไปอย่างนะเวลาอยู่ใน fight มันสามารถกดแล้วเพิ่ม max เลือดได้ยิ่งศัตรูเยอะๆ max เลือดยิ่งขึ้นเยอะครับแล้วจังหวะนี้เข้าไปใบแล้วปั่นออกมาอยู่ใน The Box ด้วยครับราคาไม่สามารถใช้ในส่วนของ
그냥 공짜로 내준 그림이기 때문에
อะไรล่ะ Battle Dance นะไปหาเพื่อนได้ เพื่อนช่วยไม่ทันครับ อารมณ์นี้
그렇죠.
ในด้านของไฮน่าเลือกที่จะออกไปในส่วนของ Rod of Ages ครับมาเอาเลือดครับ แม่ไม่รู้ว่ากลัวตัวอะไรขนาดนั้นเหมือนกันนะ ต้องเอา Rod of Ages มายันเลือดครับทำให้ damage อาจจะต่ำและจังหวะนี้โอเอาอีกแล้วครับการเล่นไหลรัวๆครับ
봅니다만 뒤쪽으로
การเล่นนี่ไม่สนอะไรมากครับเดินไปปั่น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 เสร็จตีใบ อัด ultimate ครับ
수적인 열세.
ดาเมเซียลูกเดียวครับ เพลินๆนะไหลไป3-0-0แล้วอ่ะการเงินของการเล่นนี่คือ 7,000 อ่ะ 7,600 โอ้โหตามมาด้วยมังกรครับทางด้านของคาซิเก็บมังกรไฟได้ซะด้วยดิ มังกร2ตัวตกไปทางลิฟแซนบ็อกหมดครับแล้วลิฟสกัตเตอร์ตัวนี้น่าจะยกให้หรือเปล่าครับยกให้ครับ ยกให้ทางด้านของ AF Africa Feed ครับ ทางด้านของคาซิกมาตีป้อมล่างครับป้อมล่างของ Africa Feed การเล่นกลับมา take ด้านบนครับไล่ไดอาน่าไป ไดอาน่าทำอะไรไม่ได้มากครับตอนนี้ ตัวมันเอาไม่ได้ครับแล้วแค่ Rod of Ages damage ไม่พอชัวร์ เนี่ย damage ไม่พอแน่ๆครับ จริงๆเจอที่เวฟเฟกกลางไดอาน่าไม่ค่อยจะออก Rod of Ages นะ ส่วนมากจะออกไปในส่วนของ Lich Bane ไปเลยเนี่ยเล่น damage เจาะไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเกมนี้ผมมอง ว่าโอลามันแทงได้ไง โอลามันแทงได้ราคามันแทงได้ น่าจะไปเร่ง damage เพื่อช่วยฟิโอล่ามากกว่าหรือเปล่าครับ ส่วนหน้าของซิกครับเห็นอย่างนี้ไปเพลินๆครับ 6,500 โกครับกับการออกกระทาลูเดนมาเป็นอันแรกครับแล้วอัพรองเท้าขึ้นมาเป็นในส่วนของสตั๊ด เรียกว่าใน PC เรียกตอนย่าในนี้มันเปลี่ยนชื่อไปผมก็จำไม่ได้ Stasis อ่ะ ในส่วนของตัวทอง จริงๆไดก็ไม่ตายเลยนะจริงๆไดเงินนำด้วย 7,700 น่าเสียดายเหมือนกัน ถ้าเล่นท้ายเกม damage ของโอลาฟมันจะ drop ลงนะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับมันก็เป็น meta ของเขาอะ ไม่ตายบ่อยก็ดีเหมือนกันเพราะถ้าตายบ่อยก็เป็นปัญหาไดนาเพราะถ้าเกิดตัวบางเกินไปเวลาเข้าไปแล้วพลาดขึ้นมามันก็ตายแจก ครับ AF ไม่ใช่ Arctic Fox ครับ AF ของ เกาหลีนี่คือ Afreeca Freecs ครับ Afreeca Freecs มันเป็นสปอนเซอร์เขาเป็นช่องไงช่อง stream ช่องอย่างหนึ่งของเกาหลีนั่นแหละ นะครับผมไม่น่าจะผมเคยเข้าไปส่องดูแล้วก็มันใช้ยากผมเลยไม่ได้ไปยุ่งมากนะครับ ตอนนี้10 นาทีครับสกอร์อยู่ที่0-3ครับการเงินก็ 34.3K ต่อ 39.9K 40 แล้วก็ในส่วนของ turret 1-2ครับแล้วก็การคุม object ครับทางด้านของ LSB ครับหรือ Lift Sandbox คุมได้ดีกว่าได้มังกรลมและมังกรไฟครับทำให้ทางด้านของ Afreeca Freecs น่าจะมีเหนื่อยครับไม่กล้าปะทะตัวเยอะฮะ แล้วการเล่นแม่งโคตรไหลครับตอนนี้การเล่นออกในส่วนของ BF Sword ออกไม่ใช่ BF Sword อะ ขึ้น BF Sword เสร็จแล้วอะแล้วก็ขึ้นเม็ดเลือดขึ้นมาเป็นหมัดแดงแล้วนะครับ burst ไม่ง่ายแล้วครับถ้ามีหมัดแดงเนี่ย พอจะตายเลือดน้อยๆมันดีดเกาะขึ้นมาทันทีมารับแทนนะจากผลของหมัดแดงฮะ
이번 전령에 힘을 주면서
Battle Dance กลับมาคือสังเกตซิกเล่นไม่ห้าวเลยอะ
너무 허무하게 전령을
ซิ กแม่งเล่นโคตรระวังเหมือนพยายามที่จะเคลียร์เลนแล้วก็จะดันอย่างเดียวอะไม่อยากจะแลก แต่เหมือนเอาไดมาเพื่อยืนออกลาบาดอนแล้วอ่ะเริ่มมี mana แล้วสำหรับไดไดอาน่าออกลาบาดอน Red Cap กับตัวทองเดี๋ยวไดอาน่าจะเคสสไตล์ลูน่ารัดเข้าไปแล้วมูนฟอร์นะถ้ามันเป็นฟอร์มคิดง่ายๆนะครับมูนฟอร์เข้ามาแล้วกดตัวทองแม่งเลยครับทำไมถึงเข้าไปแล้วกดตัวก็ให้อีซิกครับมันโยนระเบิดครับ Mega Bomb ของมันมาครับ Mega Bomb Mega Inferno Bomb มันอะลงมาตุ้มอะแต่จริงๆน่าจะเข้าพร้อมกับราคานั่นแหละไดนาเพราะราคามันสามารถเข้าไปพร้อมๆกันได้
어차피 3용
นะจริงๆราคาน่าจะเป็นตัวเปิดก่อนด้วยซ้ำจะง่ายกว่าใช้แกนเอนแทนเข้าไปแล้วเดอะควิกเน็ตมาไดอาน่ากระโดดลูน่ารัดเข้าไปรวบด้วยมูนฟอร์มาก็จะง่ายขึ้นครับถ้า wombo combo นี้ได้ ก็มีสิทธิ์ที่แอฟริกาฟีดอ่ะจะพลิกเกมนะแต่ถ้ามันไม่ได้นั่นแหละปัญหาส่วนโอลาฟกับ ฟิโอล่าน่าจะเป็นตัวที่คอยเข้าล้วงหลังมากกว่าแล้วตามเก็บน่าจะง่ายกว่า นะครับ ส่วนทางด้านของ Twisted Fate ครับเท่าที่เห็นเล่นมา12นาทีแล้วอุตส่าห์ Twisted Fate มาจนมี ultimate แต่ยังไม่ได้ใช้ Destiny ไป jam fight อย่างมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยนะ ยังไม่เห็นการ jam fight ขนาดนั้นนะ Eruption ครับยังไงครับทางด้านของการเล่นครับเดินโยกอยู่หน้ามังกรครับ Twisted Fate ดันบนครับแล้วเทสครับ เหมือนจะรับ damage ไม่ค่อยได้มากครับเลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเกราะไม่ได้เยอะนัก คือเทสมันเป็นตัวที่มันจะต้องเก็บเกราะมันไม่มีเกราะ per level ให้อะมันจะต้องเก็บจากวิญญาณอย่างเดียวเฟเข้ามาครับมีเด็กหลงครับโอ้ยสวยครับทางด้านของราคารครับมีการใช้แกนแทนหนีออกมาแล้วกดในส่วนของโปรโตเบลด้วย นะในนี้ผมก็ไม่เข้าใจใน Wild Rift แม่งไอเทมอย่างเงี้ยแหละเหมือนกันเป๊ะเลยเรียก Protobelt ใน PC เรียก Rocket Belt เอากับมันนะฮะ ปวดหัว กูก็ต้องมานั่งจำใหม่แหมลำบาก ทางด้านของเทสการเล่นพยายามโซนปีกซ้ายครับแล้วปล่อยให้ทางด้านของคาซิกตีมังกรอย่างสบายๆแต่โอลาฟไม่ยอมง่ายๆครับเข้ามา Undertow ขวานไปหนึ่งทีครับพยายามส่องดูเป็นแทนวอร์ดครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะการเล่นหนามากครับจังหวะนี้คาซิกครับลีฟเข้าไปแล้วยิง Void Spike ไปหนึ่งทีครับแล้วแยกออกจากกันครับเหมือนทักทาย แหมไพซิคาโลไปครับโอ้โหแรงอยู่ครับสำหรับทางด้านของวารัสครับ เคลียร์ minion ออกไปได้เกือบ wave หนึ่งเลยเกือบทั้ง wave เลยแหละ น้ำยำใยครับครับน้ำลำไยครับ น้ำลำไยอ้าวโดนเดอะบ็อกเอาตัวรอดนี่หว่าครับด้านฟิโอล่าเข้ามาคือฟิโอล่านี่เป็นตัวที่ skill ลังค่อนข้างแรงนะ ก็คือ skill หนึ่งนะพุ่งเข้าไปทิ่มได้ง่ายๆนะล้วงหลังได้ง่ายมากเลยนะครับ เห็นบางคนก็นิยมเอาฟิโอล่าไปป่ากันอะตอนนี้ครับตัวมันไม่ตัวใน Wild Rift มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะการที่เอาฟิโอล่าป่ามันก็ยังดีอยู่แต่ถ้าตัวมันเยอะกว่านี้ฟิโอล่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีครับเพราะจริงๆฟิโอล่านี่เป็นตัวที่ถ้าเกิดเจอ mage burst เข้าไปนี่คือแบบ หงายเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรครับมันเป็นตัวที่มันเอามา duel อ่ะมันเอามา1-1อ่ะเอา1-1กับตัว physical ตัวแบบตีสู้กันอย่างเงี้ยเก่ง ไล่เฉดเก่งมากเลยนะฟิโอล่าไล่เฉดเก่งมากไม่ค่อยแพ้ตัว kite ด้วยนะครับแต่แพ้ตัว burst ตัวล็อกขา อะไรประมาณเนี้ยล่วงหายไปเลยเหมือนกันครับเพราะว่าเล่นสายนี้ด้วย Trinity Force แล้วขึ้นในส่วนของ Blade of Ruined King ใช่ไหม มันก็จะวูบง่ายๆนิดนึงครับแต่ว่ามีการออกในส่วนของ Protobelt มาด้วยนะเอาเข้าอย่างเดียวเลย Protobelt เข้าไปลังอย่างเดียวเลยสำหรับเอาไว้ล้วงตัวหนีๆเลยเพราะว่าน่าจะเอาไว้ล้วงแล้วโดนจับจังหวะนี้แกนเอนแทนเข้าไปครับกดตัวทองหนีโผล่ขึ้นมาโดน Reckless Swing โอ้ยแต่สวยว่ะ แม่เกาะตะเกียงของเทสครับ เกาะตะเกียงของเทสหนีไปสวยงามครับจังหวะนี้เราไปใช้ได้นะครับแบบกดตัวทองแล้วรอเพื่อนโยนตะเกียงมาแล้วก็หนีไปแบบหล่อๆอ่ะ ผมว่าใช้ได้ นะครับ ในส่วนของเทสออกเป็นในส่วนของ Deadman Plate แล้วเอามาเพิ่ม Movement Speed เอามาเพิ่ม Armor ด้วยเอามาตีเรือโอ้ยมูนฟอร์เข้ามาแต่มูนฟอร์จังหวะนี้มันไม่ใช่ครับเหมือนมูนฟอร์ตั้งใจแลกเพราะจะตายอยู่แล้วว่าโดน Twisted Fate stun ครับแล้วโดนทางด้านของคาซิกลีฟเข้ามา เทสเฟียง่ายๆอย่างนี้ มันรู้สึกว่า ไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า ในส่วนของบารอนนาชอครับ เกิดแล้วครับ15 นาทีบารอนตัวแรกเกิดครับทางด้านของลิปเซนบ็อกคุมทันทีครับ ไม่มีวอร์ดและไม่มีคือไม่มีโซนนิ่งของฝั่งแอฟริกาฟิตเลยเนี่ยแอฟริกาโดน stun ครับแล้วพยายาม riposte ครับแต่ตัดไมทีตรงกลางโอลาฟพยายามเปิดแรงล็อกหนีแฟดตามมาเดซเซนเทนไม่โดนครับ แม่แล็กนาล็อกเสร็จแล้วกดแฟดหนีจังหวะจะโดนเดซเซนเทนครับกด barrier ด้วยฮะ เอาตัวรอดอย่างเดียวเลยครับทางด้านของโอลาฟครับมารุ ยังไงฮะ ออกในส่วนของหมัดแดงมาแล้วนะครับสำหรับโอลาฟแล้วก็แบ็คคิเบอร์ครับเนี่ยโอลาฟถ้าต้นเกมมันทำอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นตัวที่อย่างนี้จริงๆนะ ต้นเกมมึงมีหน้าที่ทำเกมดังนั้นมันเหมาะมากเลยที่จะไปป่ามากกว่าจะไปยืนเลนเพราะถ้ายืนเลนปุ๊บไอตัวยืนเลนมันคือตัวแช่เกมแช่เกมแล้วมันเล่นยาวนะครับพอมันมายืนเลนเนี่ยมัน gank ไม่ได้มันทำเกมไม่ได้พอมันทำเกมไม่ได้พอปลายกลางเกมไปถึงปลายเกมอ่ะ โอลาฟมันก็จะ drop แบบวูบเลย
그래서 리브 샌드박스는 부담될 게 없죠. 시간 살짝만 있으면 또 트페 경직 마법부여 돌고요.
ทางด้านของ อาฟริกาฟีครับโดนดัน mid lane มาพังครับป้อม tier 2ของ mid lane พังไม่มีเหลือนะฮะ แม่ ไม่น่าไหวครับ wombo combo ที่คิดไว้ครับทางด้านของแดน่าออกเป็น Seeker's Armguard ครับเพิ่งจะมากลัวคาซิกกับการเล่นเอาตอนนี้ ช้าไปนิดนึงฮะ จริงๆมันควรจะออก Seeker's Armguard มาแทบจะเป็นชิ้นแรกชิ้น2เลยแหละ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกัน damage ของคาซิกไม่ไหว เพราะว่าคาซิกตอนนี้ได้ยูมูได้ในส่วนของ ดัตเบดใช่ไหมครับ แล้วก็มีการออก Black Cleaver มานะครับออกซินไดมานะครับมีขึ้น BF สอดมารอไว้แล้วมีโปรโตเบลด้วยคือไล่ข้างเดียวครับจังหวะนี้ไม่ต้องเอาตัวทองไว้หนีเลย เข้าทีเดียวชุดเดียวจบครับคิดว่า item ที่4เขาไอที่ออก BF มาน่าจะขึ้นเป็นเกาะเกิดอะแหละออกเป็น Guardian Angel มากกว่า
그래서 한타를 여는 게 맞는
ประมาณ 2.6 ครับ patch 2.6 ประมาณนั้นครับ มันยังเป็น patch เก่าอยู่ครับ เขาแข่งกันเสร็จไปเมื่อประมาณ ต้นเดือนมกราครับต้นเดือนมกราอันเนี้ย เกี่ยวเดซเซนเทนครับไม่โดนครับแต่จังหวะนี้โดนไล่ครับโอลาฟแล้ว ultimate การเล่นลงหัวแตกครับแม่คาซิกตามเก็บอีกหนึ่งทีแล้วตามเก็บอีกหนึ่งตัวได้ไหมครับแต่ไม่ได้ครับโดนทางฟิโอล่าทิ่มลังเข้าไปแล้วการเล่น spin to win หรือเปล่ากดตัวทองแดนหน้าต้องแฟดหลบแล้วเข้ามา Moonfall แรกให้เพื่อนครับดูดเข้ามาแต่ไม่มีคนทำ damage ซ้ำครับทางด้านของซิกไม่รอดครับโดนการ์ดทอง stun เข้าไปแล้วทางนี้ครับพยายามไดน่าพยายามที่จะเอาแล้วแลกไป1-1ฮะ แม่ไดน่าเก็บไปได้แต่โดนทวิตเตอร์เฟสสวนกลับมาเหมือนกันครับ แน่ น่าเสียดายฮะ ทำให้ทางด้านของแอฟริกาฟีดครับไม่เหลือคนจากการเพราะไตเอสครับแล้วก็ทางด้านของลิปแซนบ็อกครับดันทันทีครับเลนล่างครับ เลนล่างพังๆแน่นอนครับเพราะว่าทวิตเตอร์เฟส ของเยอะ เห็นอย่างนี้ทวิตเตอร์เฟสกด skill นี่คือ เร่ง speed นะครับพร้อมกับเทสขวดอย่างนี้เนี่ยพังครับสำหรับเกมแรกครับ เกมแรกครับของทางด้านการแข่งนี้ครับ1ใน3เกมทางด้านลิฟแซนบ็อกคว้าคะแนนที่1ไปก่อนนะฮะ ง่ายๆเลยง่ายๆจริงๆครับอันนี้เป็นการชิงเขาเรียกว่าชิงที่3นะไม่ใช่ชิงที่1นะครับ เพราะว่าเขาเรียงก่อนเขาเรียงชิงที่3ก่อน
오늘 경기에서 보여주고 있는
ลิฟแซนบ็อกมีภาษีมากกว่าเหตุผลเพราะว่าประสบการณ์น่าจะเยอะกว่าเพราะว่าเป็นทีมใหญ่ด้วย นะครับเป็น Wild Rift ที่มาจากทีมใหญ่ของ LCK อ่ะมาจากรอใหญ่อ่ะ
몰아치는 모습이 아주
Recap รอบคัดเลือกลีกไทยผมไม่แน่ใจหรอกครับผมไม่ได้ ยุ่งกับเขาเลยนะครับจะ recap หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ลีกไทยก็เห็นแข่งๆอยู่เนาะแต่ไม่รู้เป็นยังไงใช่ปะเห็นเขาว่าก็เหงาๆหน่อย แล้วมีดราม่าอะไรด้วยป่ะแบบไป smurf แข่งเพราะว่าไม่มีการตั้งกล้องผมก็ไม่รู้อีกได้ยินมาตลอด ความจริงเป็นอย่างไรเราต้องไปสืบหาความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับคนนั้นได้กล่าวไว้ เกมแรกจบไปผมขออนุญาตดึงนะครับ ดึงไปเกม2ครับเพราะผมฟังเกาหลีไม่ออกฮะแม่งพูดอะไรกันก็ไม่รู้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษยังพอจับความได้นะครับ เข้าสู่เกม2เลยดีกว่า
자, 2세트부터.